นัด ไปไหนมาพี่โทรไปก็ไม่รับ นัด
ไม่ต้องยุ่ง พี่เลิกโกหกได้แล้วอย่ามายุ่งกับนัดอีก
นัด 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 นี่นัด นัดเป็นอะไรอ่ะนัดบอกพี่สิพี่เป็นห่วงนัดนะ
เป็นห่วงนัดเหรอ พี่นี่มันเล่นละครเก่งจริงๆเลยนะ
นัดพูดอะไรของนัดเนี่ย
ยังจะมีหน้ามาถามอีก นัดรู้หมดแล้วเรื่องที่พี่รินบอกเรื่องมาโปรดกับพี่ท็อป
เรื่องมาโปรดเรื่องอะไร
อย่ามาทำหน้าไม่รู้เรื่องหน่อยเลย นี่พี่รินอยากได้พี่ท็อปจนถึงขนาดยอมหักหลังนัดเลยเหรอ
นัดพูดอะไรของนัดอะ
พี่ทนเห็นนัดได้ดีกว่าพี่ไม่ได้ใช่ไหมพี่ถึงต้องทำลายนัดแบบนี้ พี่บอกเรื่องมาโปรดเป็นลูกนัดพี่ทำทำไม
พี่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลยนะ
โกหก พี่ทำลายชีวิตนัด นัดกำลังจะมีความรักครั้งใหม่ที่ดีอยู่แล้ว เพราะเด็กคนนั้น เกิดมาชีวิตนัดถึงไม่มีความสุขแบบนี้
อย่ามาพูดถึงมาโปรดแบบนี้นะ ถึงแม้ว่านัทจะไม่เคยมาดูแลมาโปรดพี่ก็ไม่เคยว่านัท แต่นัทควรจะมีจิตสำนึกของความเป็นแม่ที่อุ้มท้องเด็กคนนี้มาตั้ง9 เดือนซะบ้างนะ
พี่ลินพูดแบบนี้ได้ยังไง พี่ลินพูดออกมาได้ยังไง พี่ลิน พี่ลิน พี่ลิน
คุณลิน คุณลิน ตายแล้ว คุณนัทนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณนัท
พี่น้อง
คุณหมอป้าต้องบอกคุณหมอ ลินอย่าเป็นไรนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เบาๆลูกเบาๆ
คุณลิน รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก มึนๆค่ะ เราที่ ฉันเป็นอะไรคะ
คุณรินตกบันไดลงมาครับ พอจะจำได้ไหมครับ
ไปทำมีท่าไหนอะไอริน บันไดก็เดินขึ้นลงอยู่ทุกวัน นัดบอกว่าแกก้าวพลาด จริงเหรอ
พี่มิ้น ทำไมพี่มิ้นถามแบบนี้คะ
เออ ฉันซุ่มซ่ามเองอะมิ้น รีบไปหน่อยก็เลยพลาดตกลงมา
คุณนัท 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 คุณนัทครับ คุณนัทครับ
พี่ท็อปมีอะไรเหรอคะ
คุณนัทบอกผมได้ไหมครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
นี่พี่ท็อปก็จะไม่เชื่อนัดอีกคนเหรอคะ
ผมอยากถามคุณนัทให้แน่ใจครับ คุณนัทไม่ได้ทำร้ายคุณลินเพราะเรื่องที่เราคุยกันใช่ไหม คุณนัท คนทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนะครับ
แล้วที่พี่ลินล่ะคะ พี่รินหักหลังนัดพี่ลินยังไม่เห็นยอมรับเลย
คุณรินหักหลังคุณนัทเรื่องอะไรครับ
ก็พี่รินอิจฉาที่พี่ท็อปรักนัด พี่รินก็เลยบอกพี่ท็อปเรื่องที่ มาโปรดเป็นลูกนัด
มาโปรด เป็นลูกคุณนัทเหรอครับ
พี่ท็อป ไม่รู้เรื่องนี้เหรอคะ
BUGABOO อินเตอร์